สวัสดีค่ะ คลิปที่2นี้คะคลิปที่2นี้เราจะมาทำแบบฝึกทักษะ นะคะหลังจากที่เราได้อ่านเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนมาแล้ว นะคะ ขอให้เรียนได้ทำด้วยตนเองก่อนนะคะอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็มาตอบตนเองว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหน นะคะหยิบทักษะขึ้นมาลูก นะคะเปิดมาที่หน้า 81 82 มีแบบ ทักษะอยู่ 5 ข้อให้นักเรียนค่อยๆคิดค่อยๆอ่านแล้วก็ตอบส่วนคนที่ไม่มีหนังสือนักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ สามารถที่จะส่งงานครูได้ด้วยวิธีการใดนักเรียนลองคิดต่อสิคะถ้าไม่มีหนังสือแบบฝึกทักษะนักเรียนจะทำอย่างไรจึงจะได้งานส่งคุณครู ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วนักเรียนไม่แก้ปัญหา นะคะคุณครูรับงานของนักเรียนได้ทุกรูปแบบ ต่อไปข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นะคะหยุดคลิปแล้วก็ตอบคำถามตามความเข้าใจที่ตนเองอ่านนะคะทั้งหมดมีอยู่5ข้อ นะเมื่อเสร็จแล้วก็ลองทบทวน ดูแนวคำตอบดูซิว่ามันใกล้เคียงไหมอันนี้คุณครูให้ไว้เป็นแนวนะคะเป็นแนวคำตอบนักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูเป๊ะๆ แต่ก็ไม่ใช่จะตอบนอกเรื่องนะคะ แต่ก็ไม่ใช่จะตอบนอกเรื่อง ถ้าเรียนประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานชนกับเพื่อนนักเรียนจะมีวิธีการป้องกันตนเองอย่างไรไม่ให้สมองถูกกระทบกระเทือน นะคะบอกเหตุผลที่เลือกวิธีนี้ เหตุผลที่เลือกอันนี้ตัวอย่างก็คือโดยการสวมหมวกนิรภัยหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกอะไรลูกหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกนั่นเองเพราะว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้ศีรษะถูกกระแทกศีรษะเขียนให้ถูกนะคะ สระอีตรงสอศาลานะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ให้นักเรียนคิดหาวิธีการทิ้งขยะที่เป็นของมีคมโดยไม่ทำอันตรายต่อผู้อื่นนะคะเพิ่มเติม บางทีอาจจะทำแก้วทำจานแตกนักเรียนจะเก็บจะกวาดอย่างไร ก็ง่ายๆนะคะนักเรียนก็จะต้องทุบให้ ละเอียดไม่ให้มันเป็นคมนะคะนำกระดาษมาห่อหนาๆก่อนนำไปทิ้งนะลงกล่องหรือว่าทำหรือว่าถังที่ทำจากวัสดุที่มันแข็งแรง มันจะต้องทนทิ้งไปแล้วจะต้องไม่ทะลุนะคะไม่แทงทะลุ นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะเก็บให้เรียบร้อย ข้อ3เมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านนักเรียนจะมีวิธีการรักษาความปลอดภัยได้อย่างไร เพราะเหตุใดจึงเลือกวิธีนี้มี2คำตอบนะคะ เมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้าน อย่างอื่นนักเรียนจะต้องมีสติ นะมีสติตั้งสติให้ได้อ๋อต้องไปตัดสะพานไฟ นะไปยกคัตเอาท์ลงนะสะพานไฟหรือว่าคัตเอาท์เรียกกันนะคะ ยกตัวนี้ลงนะดึงลงมา นะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ การเดินในที่สาธารณะให้ปลอดภัยควรทำอย่างไร เดินในที่สาธารณะที่สาธารณะคืออะไรนะคะ นี่ก็ถนนในสวนสาธารณะหรือว่าฟุตบาทนะคะหรือว่าทางเท้านักเรียนจะต้องเดินชิดด้านใดด้านหนึ่งไปทางเดียวกัน ไม่เกะกะขวางทางซึ่งกันและกัน จะซ้ายหรือขวาก็ได้ และที่สำคัญไม่เดินไปที่มืดๆในยามค่ำคืนหรือในที่เปลี่ยว หรือว่าในที่ลับตาคน แค่นี้นักเรียนก็จะใช้ที่ในสาธารณะปลอดภัยนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ หลักสำคัญในการแก้ปัญหาของตูนะคะของตูจากเนื้อเรื่องเนี่ยสามารถดูแลครอบครัว หรือว่าสมาชิกในครอบครัวให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ ก็คืออะไรคะ สตินั่นเองนะคะ ก็คือมีสตินั่นเอง ตูมีสติ ตูรู้จักสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ ใส่ใจที่จะรู้วิธีการป้องกันตนเอง ไม่ประมาท แล้วก็ต้องมีความรอบคอบ นักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรอยู่ตรงไหน อยู่ส่วนไหน นักเรียนจะวิ่งไปที่ไหน จะบอกใคร จะทำอะไร นักเรียนต้องรู้จักสังเกตสิ่งของรอบตัวภายในบ้านนะคะ คลิปนี้คุณครูฝากไว้ลูก 5 ข้อ เสร็จแล้วส่งครูนะคะ อันนี้ข้อคิดคุณธรรมฝากไว้ในเรื่องของความหยิ่งผยองนี่จะทำให้คนเราตกต่ำ ส่วนผู้ที่มีจิตใจถ่อมตนก็จะได้รับเกียรตินะคะ อันนี้ก็จากพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 29 ข้อที่ 23 นะคะ ฝากเป็นข้อคิดไว้พร้อมกับคำศัพท์น่ารู้ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ